สวัสดีครับผมสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับแม็ค คันเร่งจมเหมือนเดิม ตอนนี้ก็อยู่บริษัท นะฮะ
เร็วๆคนขับรถ
อ่ะ อันนี้คือก่อนจะไปบ้านนะครับไม่ใช่ไปบ้านนะครับผม ไปดูว่าผมจะไปที่ไหนนะครับผม ให้ใครขับ เสียมากเหรอ เปิดละ
สวัสดี
ตอนนี้เรากำลังออกไป กินข้าวนะครับผม FC ครับผม อย่าจัดหนักนะพี่มาร์กนะ โอ้เอาจนจุกอ่ะพี่น้อง จุกเลยนะ สั่งมาเต็มระบบอ่ะเมื่อวาน โอ้ กินจนไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวมาจัดให้จริงๆ เนี่ย นะ ปีใหม่ไปไหนพี่ ได้ไปเที่ยวไหนปะเนี่ย ไม่ไปหรอก
ไม่ไป
ทำไมล่ะ ไม่อยากไปเที่ยวไปอะไรบ้างนะ ไง
เที่ยวอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหม เสียมาบอกว่าเที่ยวอย่างอิ่มเลย เมื่อก่อนไปต่างประเทศด้วยใช่ไหม โอ้แน่นอนจัด ไปประเทศอะไรบ้างพี่
เขาดาวไม่ได้ไปอ่ะ
อ๋อเข้าดาวไม่ไป ประเทศอะไรบ้าง ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเหรอไปไหม
ญี่ปุ่นฮ่องกงไต้หวันจีน
อ๋อ ไต้หวันเวียดนามได้ไปไม่ได้ไป
ไปรอบเดียว
อ๋อไปรอบเดียวเวียดนาม เสียมากบอกว่าอิ่มแล้วเนี่ยชวนเสียมากไปเที่ยวไม่ไปนะ FC คืออยู่บ้านนะคนติดบ้านอย่างนี้แหละ แน่นอนไหมล่ะ ปกติ ปีใหม่เนาะ ส่วนมากคนเขาจะไปโน่นไปนี่ไปนั่น อะไรพี่
รถมันจม
ไม่ อาหารในวันนี้ที่เราจะไปกินก็คืออะไรนะพี่ต้มเลือดหมู
ถ้าเยอะอีกก็ต้องเปลี่ยนอีกแนวอีก
ใช่ไหม ถ้าเยอะอีกก็เปลี่ยนแนวอีกโอ้โห
แต่มันจะไม่ใช่โจ๊ก
อาจจะไม่ใช่โจ๊ก อาจจะเป็นอย่างอื่น โอ้โหแน่นอนจัดนะครับ
มีร้านอื่นนะ
ก่
มันเป็น
โอเค
อนปีใหม่นี้พาไปจัดหนักอีกแล้ว FC
โอเค
จกอีกแล้วครับ แยกกระทิงรายนะครับตรงนี้นะครับผม ตรงที่พี่มาร์กอยู่นี่มันเป็นบ้านอะไรนะบ้านน้องเกดหรือบ้านอะไรน้องปลาไหลเหรอ เขาเรียกอะไรน้องปลาไหลใช่ไหม
หนองปลาไหล
น้องปลาไหลนะครับ
ตำบลหนองปลาไหล
ตำบลหนองปลาไหลบ้านล่ะไม่มีเป็นหมู่ว่างั้น หมู่7หรือหมู่อะไร
เท่าฟิตอะ7
อ๋อ ออฟฟิศ7นะครับ
ถ้าบ้านไอ้หลังเก่า6
นี่ เดินทาง กันต่อครับผมไปกินข้าว ปีใหม่เราก็ต้องจัดซะหน่อยนะครับเสี่ยมาร์คพาไปเลี้ยงเช่นเคย ไม่ต้องปีใหม่แล้วครับไม่ถึงปีใหม่ก็พาไปเลี้ยงแทบจะทุกวัน หัวจะปวดนะครับ FC โปรดมากิน นี่ครับถึงร้านข้าวต้มแล้ว ต้มเลือดหมูนะครับผม FC โห คนเยอะเลยเนี่ย ลงไป
ไปเลย
เอากิน ต้มเลือดหมูก่อนนะครับผมเดี๋ยว จะได้กลับกันนะครับ นี่ เลือดหมูต้มเลือดหมู มาประจำเลยร้านเนี้ยอร่อยเจ้าเดิมใช่ไหมพี่ ที่พัทยาที่นาเกลือตรงนี้นาเกลือเนาะ แจ๋วเลย กินเสร็จก็จะได้กลับบริษัทครับ ของฝากไม่มี มากินข้าวแทนครับ เดี๋ยวกินเสร็จจะได้กลับครับผม กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเอา ขากลับผมขับนะ
เข้าคาแคร์ จะเข้าคาแคร์
ฮะ
เฮ้ย
พี่
ไป
ซื้อทาง
ไปไหนต่อ ไปไหนนะ
จะไปซื้อแถวนาเกลือบ้าง
เออ
ใกล้ๆนะ
เอาร้านปกติก็ได้
ไปเดี๋ยวไปซื้อรองเท้ากันครับ FC
ไปซื้อรองเท้าให้แม็กก่อนรองเท้าขาดอะ ตอนนี้ก็เลี้ยวมา ซอยนาเกลือแล้ว
นาเกลือใต้นะครับใช่ไหม
นากาตะ
นาเกลืออะไรนาเกลือใต้ โอ้รถติดเลยพี่จอดได้ที่ไหน
ที่ไหนติดที่รถบัส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถิ่นของเสี่ยมาร์คเขานั้นเนี่ย
ซอยก็แคบแคบมันเข้า รถบัส
แถวนี้สินเสี่ยมาร์คนะครับรู้จักหมด
แต่เขาบอกไอ้ แม่
ทิน <laughs> ทินเสียมา
แต่แม่บอกร้านต้มระหมูนี่อร่อยกว่านะ
ไหน
แต่ที่จอดไม่มีนะนี่ไงอร่อยมากเลยวันนั้นแม่ซื้อมากินอ่ะ
ใช่เหรอแต่โอ้ที่จอดไม่มีเลยอ่ะต้องเอามอไซค์อย่างเดียวอ่ะ
โอ้ ดูคนดิ โอ้
มอไซค์อย่างเดียวเลยเนี่ยแบบ
ไม่จอดตรงนู้นก็ได้เดินข้ามมาก็ได้ เนี่ยเขาจอดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเดินข้ามมา อร่อยมากหมูเหมือแบบ
ใช่ไหม
ไอ้นั่นอะ
ถ้าร้านของกินต้องเสี่ยมาร์คนะครับผม
เสียมากรู้
คือพัทยารู้ทุกร้าน
อันไหนอร่อยไม่อร่อย
อะไรอร่อยอันไหนที่ กินไม่ได้หรืออะไรนี่คือรู้เลยนะ บอกเลย นี่คือไม่ต้องถาม Google เลยถามเสี่ยมาร์กอย่างเดียวโทรถามเลยอะ
ว่าร้านไหนอร่อย
ร้านไหนเด็ดนะครับ ในพัทยาหรือว่าเขตชลบุรีอะไรประมาณนั้นนะครับผม เรื่องอาหารต้องไว้ใจพี่มาร์กนะครับ
มันรถ
นั่นแหละตรงไปใช่ไหม
ตรงไป มันจะอยู่ตรงแถวไปรษณีย์อ่ะ
เดินตรงไปครับผม
มันจะมีร้านรองเท้าอยู่ขวามือ เก่าแก่แล้ว
อ๋อ
อะไร รถติดหรอก
โอ้โห มาซื้อรองเท้านะ หาซื้อร้านรองเท้ากันครับ ได้มาเรียบร้อยครับผมรองเท้าของเรา ได้สองคู่เลยอะ ช้างดาวนะ ใส่ลองใส่ช้างดาวดูแต่ดูรองเท้าผมนะครับ ตอนนี้ คือไม่ไหวแล้ว กลับบ้านเก่าไปแล้ว ใส่คุ้มจริง อันนี้ก็จะเป็นสายรัดนะ ขอโทษ FC ด้วย นี่ที่ถ่ายรองเท้าให้ดูนะ นี่ สายรัด ของแท้นะสายรัดเนี่ย <laughs> ขาดหมดแล้วไปเดี๋ยวกลับบริษัทกันครับผม ไปพี่มา กลับกัน กลับบริษัทครับ หัวจะปวด มาถึงก็ รอไอติมต่อครับผม FC
กางเกงแบ็คพิงค์ก็อร่อย
เฮ้ยคนลอย หัวจะปวด นี่ร้านไอติมเดี๋ยวผมให้ดูร้านไอติม นี่ไงร้านไอติม
อยู่ตรง
ตรงไหนวะ
แถวตลาดนาเกลือ
ตรงไหนพี่
ตรงข้ามตลาดอมร
อ๋อตลาด อมรนครอะไรไม่รู้เนี่ย ร้านไอติมอยู่ตรงนี้ครับ เป็นสามแยกพอดีเลย
เป็นอะไร
อร่อยนะครับ เสี่ยมาร์คดูแนนก็กินอร่อยเลย มีแต่กินอย่างเดียวครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรมากมาย ใกล้จะปีใหม่แล้วกินอย่างเดียวครับ ปกติพี่มาร์คกินเหล้าไหม ไม่กินเลย
เออกินเดี๋ยว
เออเลยกินมาเปลี่ยนกินไอติมของวงของหวานแทน เมื่อก่อนกินหนักใช่ไหม หนักขนาดว่าแบบประมาณไหน
อ้วกเป็นเลือด
อ้วกเป็นเลือดเลย โอ้โหจัดประหลาดบอก แน่นอนนะเสียมากนี่ เปลี่ยนจากคนกินเหล้ามากินของหวานแทน เดี๋ยวก็กินเสร็จก็จะได้เดินทางกันกลับบริษัทครับ
บอกว่าพัก
ฝากถึงคนกินเหล้าครับผม มาเห็นไหม มากินของหวานแทนครับ เห็นไหมเสี่ยมาร์คอ้วกเป็นเลือดเลยนะ หนักกว่าเก่าอีก เป็นเบาหวาน ไปกลับบริษัทดีกว่าครับ
ถึงบริษัทแล้ว
ตอนนี้ เราถึงบริษัทแล้วครับ FC เราก็จะได้ เจอกันปีใหม่แล้วกันนะพี่มา ปีใหม่เจอกันหลังปีใหม่นะ ค่อยว่ากัน รถก็ หลังปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาทำบางอย่างก็ยังว่าช่างก็เยอะทำรถเพียบเลยนะ
ลงตะปูอย่าเข้าไปข้างๆ
ตู้เยอะ ธุรกิจมาเซียมาก็คือตัดตู้เพียบเลย ถึงโรงรถแล้วไป จะได้ เดินทางไกลนะเนี่ย แน่ใจไม่ไปด้วยนะ นี่ก็เป็นคนอะไรอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
รองเท้าลองแล้วเหรอมาใส่ได้
ไม่รู้ยังไม่ลองเลย
เบอร์เดียวกันนี่
ฮะ เราค่อยลองก็ได้หรอกไม่อยาก กุญแจฝากกับพี่เจี๊ยบไว้นะ ให้พี่เจี๊ยบละ
พารถมันก็ได้
ใช่ไหมเพื่อขยับไง ไปเดินทางกัน จะเดินทางไกลครับผม ไป เดินทางกันครับผมออกจากบริษัทกัน มันจะปวดแล้ววันนี้ ไปดูว่าเราจะไปที่ไหนนะครับ FC ก็จะประมาณนี้นะครับผม รถที่ยังวิ่งงานอยู่ใกล้ๆนะครับวิ่งไม่ไกลนะ วิ่งแถวนี้เขาก็ยังวิ่งกันอยู่แต่บางคันก็ไม่ได้วิ่งนะ นี่ดู ก็ยังทำงานกันอยู่ครับผม
มีแต่แมคเล่นจบ
ผมก็ <laughs> แม่คันเร่งจมก็หลังปีใหม่แล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะกลับมา ก็ประมาณนี้ครับ FC เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้เราขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับผม มอเตอร์เวย์ วิ่งเส้นชลบุรีเลยเราขึ้นมอเตอร์เวย์จ่ายเงิน เรียบร้อยขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปวิ่งข้างล่างนะ FC รถโคตรติด เสียเงินนิดหน่อยช่างมันไม่เป็นไรหรอกดีกว่าเราไปเผาผลาญน้ำมันข้างล่าง ติดไม่เป็นไร โอ้ เดี๋ยวน่าจะไปติดตรงนู้นอ่ะตรงด่านเก็บเงินทับช้าง อีกทีหนึ่งโอ้ยไม่ใช่ทับช้างวะตรงไหนวะ ตรงแถวลำลูกกาหรือเปล่านั่นน่ะ <coughs> น่าจะไปติดตรงนั้นนะครับผม แต่เรายังไม่กลับบ้านนะครับไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน ไปครับผม ตอนนี้เรา ถึง บางปะอินนะครับผมทางต่างระดับบางปะอิน นี่ บนมอเตอร์เวย์เหมือนเดิมแต่เราจะตรงไปนะครับผม ตรงไปเราไม่ออกซ้ายนะ ตรงไปก่อน
อุ้ยผ้าใครตก
หาใครวะน่ะ
แล้วว่า บ อะไร
อย่ามาหานะ
ลอยมาคุมหนังรถนี่
โอ้โหคันนี้ ไปครับผม ตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนเอเชียนะครับ มาได้ก็ เลยครึ่งทางแล้วเอ้ยน่าจะเกือบครึ่งทางแล้ว น่าจะเกือบครึ่งทางแล้วนะครับผม325กิโลแล้วนะครับผมออกจากบ้านเสียมาร์กมา ก็ไกลพอสมควรนะครับผม ก็ถือว่ารถไม่เยอะนะวันนี้
ไม่เหมือนมิตรภาพ
ไม่เหมือนมิตรภาพนะครับผมถ้าวิ่งเส้นมิตรภาพวิ่งเส้น359ก็คือขึ้นเขาช่องตะโกนะครับจะไปจะเยอะมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าทางกลับบ้านทางอีสานเนี่ย เยอะ
แรงงาน
เยอะจัดอะบอกเลยไม่เหมือนไม่โล่งเหมือนอย่างนี้นะอย่างนี้โล่งมากเลยโล่งโล่ง อย่างโล่งเลย ไปเดินทางกันต่อครับ FC ตอนนี้เราอยู่ เส้นถนนหมายเลข1นะครับผม จังหวัดตากตอนนี้อยู่พิกัดที่แม่น้ำปริงนะครับ จังหวัดตากนั่นเองนะครับเราวิ่งมา ตั้งแต่ตอนเช้ามาตั้งแต่บ้านเสียมาร์กเราก็ไม่ได้จอดเลยนะวิ่งอย่างเดียว นี่ก็ใกล้จะ ค่ำละ นะโพเพแล้วนะครับผม จะ6 โมงแล้ว FC เดินทางกันต่อเลยนะครับผม ไปดูว่าเรามาทำอะไรที่ภาคเหนือเนี่ย เรามานี่มั่วจริงเลย คิดอยากมาก็มานะผม ไม่ได้สนใจเลย คิดอยากมาก็มาอย่างเดียวครับผม FC ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราอยู่อำเภอเถินนะครับผม อำเภอเถินแล้วเราจะเติมน้ำมันที่นี่นะ ก็วิ่งมากันยาวๆเลยตั้งแต่จังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันปั๊มพีทีนี่แหละ เดี๋ยวเข้าปั๊มพีทีกันครับผม ไป ก็ตอนนี้อยู่ปั๊มพีทีนะครับอำเภอเถินนะครับผม ก็บรรยากาศอากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับวันนี้ เรามากับรถคู่หูของเรานะครับว่าเราจะไปไหนเนี่ยผม เส้นทางฮารุโหดอีกไหมเนี่ย พามันไปแต่ละที่นี่ ไม่มีทางดีเลย <laughs> ทางมีแต่อะไรก็ไม่รู้ครับผมขึ้นเขาลงห้วยกันตลอด เนี่ย ที่เคยพาแนนไปปีนู้นนานแล้วนะครับ ตอนนั้นคู่หูคู่ใจนะครับผมคันนี้ รถคันนี้ไปทั่วประเทศ <laughs> ทั่วประเทศเลยนะครับผม FC นะครับเดี๋ยวก็จะได้เดินทางกันไปในต่อแล้วก็ จะไปทำอะไรคอยมาดูกันแล้วกันนะครับผมนะฮะแต่ยังไม่เข้าบ้าน ผมยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ขึ้นเหนือมา ก็บอกเสี่ยมาร์กว่าขึ้นเหนือไปก่อน แต่ยังไม่ได้บอกแกว่าไปไหนนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม FC นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ติดตามแม็ค คันเร่งจมครับผม ไปดูว่าจะไปทำอะไรต่อไปที่ไหน อย่างไรนะครับผม ไป ผมไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม FC ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ไป บ๊ายบาย FC ก่อน FC บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย โอเค ไป ไป